วิธีการสร้าง texture กระดาษหรือหนังสือนะคะ จะมีตัวอย่างจากการที่เราสร้าง plane ขึ้นมา เราสร้าง plane ขึ้นมาธรรมดา จากนั้นเราทำการย่อในแนวนอนให้เกิดเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับทรงกระดาษ A4 จากนั้นเราไปที่ Material คลิก New และในส่วนนี้ให้เราคลิกที่คำว่า Base Color จะมีวงกลมสีเหลืองอยู่ท้ายคำว่า Base Color ให้เราคลิกคำว่า Image Texture จากนั้นคลิก Open ในที่นี้ให้เราเซฟตัวซีนออกมาเป็นซีนที่ 6 นะคะ ถ้าหากว่าเราเซฟซีนที่เดิม เราก็ Open เราจะเจอกับไฟล์ที่เราเลือกเอาไว้ ในที่นี้ให้เลือกเป็น Magic Book Texture กด Open จากนั้นเมื่อกด Z เราไปที่ Material Preview เราจะเจอว่าภาพของ Texture ได้ปรากฏขึ้นบนแผ่นสี่เหลี่ยม ในที่นี้เราจะเปลี่ยน UV ให้เลือกแค่กระดาษหน้าเดียว เราไปที่ UV Editing จากนั้นส่วนที่เลือกเรากด A แล้วก็กด A ที่อยู่ในหน้า UV Editing ด้วยจะมีแถบสีส้มขึ้นมานะคะ ให้เราย่อนำแผ่นสี่เหลี่ยมนี้ไปวางไว้บนกระดาษ เราสามารถเลือกทีละจุดแล้วก็ใช้ G ในการ move แผ่นกระดาษนี้ให้คลุมหน้ากระดาษ จากนั้นเช็คโดยการคลิก Z แล้วไปที่ Material Preview ถ้าหากว่าตัวกระดาษมีความโค้งแล้วก็ไม่พอดี อาจจะต้องเพิ่มเส้นเข้าไปบนแผ่นเพลนนี้นะคะ โดยการกด Ctrl R แล้วคลิก เมื่อเราเพิ่มเส้นเข้าไป เราจะเห็นว่าบนหน้าของ UV จะมีเส้นเกิดขึ้นมาด้วย เราก็ทำการย้ายเส้นให้พอดีกับหน้าจอมากขึ้น ทีนี้แผ่นกระดาษของเราก็จะเหมือนกับภาพ texture จะเพิ่มมาอีกหนึ่งแผ่น แต่ในแผ่นต่อมา เราทำการย้ายไปที่กระดาษที่อยู่ด้านขวา เรากด G เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ เลือกทีละจุดแล้วก็จัดวางให้คลุมอยู่บนกระดาษ ตำแหน่งที่เกิดขึ้นบนกระดาษก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถที่จะกดเป็นแนวท็อปโดยการกดเลข7แล้วก็ทำเป็นว่ากระดาษทับกันเป็นต้น เหมือนกับว่ากระดาษได้กระจายออกแล้วก็ทับกัน ในส่วนนี้ UV ก็คือส่วนที่เราจะเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ ก็จะปรากฏภาพแบบเดียวกับส่วนที่อยู่ในหน้าจอ ถ้าหากว่าทำให้เป็นเส้นตรงก็ S Y ถ้าแนวตั้งก็ S X 0 Enter อย่างนี้นะคะ X 0 แล้วก็ S Y 0 สามารถจะย่อขยายแล้วก็หมุน ถ้าหากว่าวัตถุทับซ้อนกันเวลาที่เราหมุนกล้องก็จะเกิดการทับซ้อนเราจะต้อง ย้ายตำแหน่งเล็กน้อยให้ชัดเจนว่าวัตถุไหนทับกับวัตถุไหนกันแน่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีสร้างกระดาษทับซ้อน ซึ่ง ในส่วนของการที่เลือก Image นี้ เมื่อเราไปที่ Shading แล้วไปที่ Object เราก็จะเจอว่า ไม่ว่าเราจะเลือกรูปภาพโดยการคลิกที่ ปุ่มสีเหลืองแล้วเลือก Image หรือว่าสร้างตัว Image เข้ามาแล้วต่อกับ Base Color ก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นว่าจะได้ลบตัวนี้ออก แล้วใน Texture มีตำแหน่ง Texture อยู่ตรงนี้เราสามารถจะลากเข้าไป ทีนี้ก็อาจจะลากไม่ได้ ก็ให้ไปที่ Texture Image Texture แล้วก็ Open ขึ้นมา ถ้าหากว่าเราเคยใส่ตัว Texture มาแล้วแล้วลบออก เรายังสามารถที่จะเลือกโดยคลิกที่คำว่า Browse แล้วก็คลิกเอา Magic Book Texture ขึ้นมา จากนั้นก็ใส่เข้าไปที่ Color ก็จะได้ผลเหมือนเดิมนะคะ